สามมวยสาม
Consider your circuit broken. Get it?
Let's land here. Over there. I love this part. Olé!
Here goes nothing.
Let's go over here.
มีป่ะคนหรอ
นี่ดิ คิดว่าไม่มีไง
ก็ถามดีๆอ่ะทำไมตอบตอบ
นี่นี่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ ของของของ น็อก
Another squad is attacking us. Charging on my shields.
ไอ้สัสแย่งกูไปเลยเมื่อกี้
Charging shields.
อืม
First fatality. Let the games begin.
น็อก
Down that one. Reloading.
Champion just fell. They must not be very good.
โอ้โหเพื่อน
Grenade out.
Last member's down. One squad.
แตก
Charging shields. Come on, come on.
ได้ปะนะ
They're shooting at me.
They spotted me. I'm taking shots.
ตรงไหน ลอง
Charging shields.
ไม่ตี
That was the last of that squad.
Watch yourself. There's another squad attacking. I've been down.
เพื่อนเพื่อนโดนนะอ่ะอ่ะ
อันนึงอันนึงกระสุนหมด
เดี๋ยวนี้
Un momento. Healing.
Making contact with enemy. Con- making contact with enemy.
มันดึงกันอยู่ตรงนี้อ้ำอ้ำเข้ามาเลยเข้ามาเลยดึงกันอยู่อ้ำอ้ำ
Look out, grenade.
โอเคโอเคโอเค
Shake it.
Go back. And that's all of them. Good job, compadres.
เพื่อนตายแล้วอ่ะเฮ้ยอ้ำกูจะตายว่ะอ้ำอ้ำกูจะตายละ
forty-five seconds.
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ตอนนี้
Walk it. Got the banner.
เฮ้ยกูจะตายละอ้ำอีกนิดนึงอีกนิดเดียวอ้ำ
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
I've only got to worry about half the squads now.
เฮ้ย
thirty seconds till ring close. Watching this direction. Charging up my shields. Arc.
เฮ้ยชิบหายละ
Taking fire. Ring. Eat thermite. Charging up my shields. Go faster.
กูช่วยมึงยังไงเนี่ย
Got the banner.
อืม
สวย
Whole squad ate my dust.
สวยจ้า
Let's do that again. Gotta use a Phoenix kit. Ah, uh, these take forever.
เฮ้ยเกือบตาย
ครอบตัวเลย
ได้คอนเทนต์ละ
ร้ายไปร้ายไปร้ายไปร้าย อ้อมัน
Down an enemy.
Reloading. First fatality. Let the games begin.
โอ้ยิงไม่โดนเลย
We're already in the ring. Guess I'll run in circles for fun.
เฮ้ย เหี้ยฟิว
Enemy down. Made a poor choice.
Charging up my shields. It's go time!
แล้ว มันไปตายอยู่ไหนเนี่ย
เป็น
ที่ไหนวะพี่
Charging shields. Come on, come on.
Hostile right here.
ไม่ได้สองตี้
Downed one.
เอาสองตัวนี่หว่า
What? Go faster!
That's the last of that squad. Looking up. Need to
ครับติดเล่นเกม
เจ็บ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 
ข้างบนมีอีกพี่สองตัว
น็อก
Down that one.
ก็ไม่มี แรก
ที่รักเล่นเกมอีกแล้ว
เอาเล่นไม่ได้เหรอ
Reloading.
ไม่ได้
พี่
ใครอ่ะใครอ่ะ
Shield.
เพื่อนผมเอ้ยแฟนผมเอ้ย
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
นี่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 เอาแฟนซะละ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อน เพื่อน
เฮ้ย
Reloading.
ผมต้องติดให้ดีเลย
<laughs>
แล้ว
Down that one.
I downed an enemy.
รู้ตอนไหนวะ มันให้ไว้เหรอ
นะ
เคยให้ไปตอนไหนวะ
เดี๋ยวเขามานะ
We're already in the.
อ่ะฮะ
I would have kicked your ass
ไอ
ผู้หญิงผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ชม
อืม
ไอชมให้เขาไว้
อ๋อ มีคนพี่ข้างหน้าผมได้ยินเสียงเปิดกล่อง
ไปสิครับ
What the ใกล้คุณเลยพี่ใกล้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  เข้าดงเข้าดงเข้าดง โอ้จีสัส
โน่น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 ไปหลังตู้ไปหลังนู้นโน่นไปหลังนู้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 น
พี่พี่ผมเจ็บพี่ผมเจ็บพี่ผมเจ็บผมเจ็บมาก พี่มานี่ก่อนได้ปะ
หายละ อยู่คนละฟากเลยอะ
เดี๋ยววิ่งไป
เอ้ามันมันแย่งกู
ไอ้เหี้ยมันล้านพี่
มัน มันจะไอ้
พอดีอ่ะ แบบ
Patching myself up.
ใครวะ
ผมได้ยินเลยปก
โอ
ปก้ โป่งเลยหลับเลย
มาแล้ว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 
Target spotted.
อยู่บนเหรอ
อยู่วนอยู่วน จี้เลย
ไปไหนไม่ได้เลยเว้ยกันให้ที ตีกลับอยู่
Need to recharge my
กันไม่ได้อะ
กลับแล้ว นี่ให้มันมาเล่นที่นี่
ไปตึกเฟสไป
Setting a portal.
ไปตึกเฟสดีกว่า
เออแบบภาษาก็ได้ จะยิงให้
Charging up my shields.
แบบเฟสมีตัวหนึ่ง ขึ้นไปตัวหนึ่งนี่
Getting shot at.
อันมี พี่พี่ระวังพี่พี่พี่
ได้มานัด
ก็แตกสองก็แตกสอง
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เฮีย มีคนเดียวใจเย็น
Need to recharge my shield.
น็อก
สวย
Down one.
เฮ้ยข้างบน
แตก
We're not alone.
เจ็บ
น็อก
สวยนะ
Enemy down. Reloading.
เฮ้ยติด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 
Killed an enemy.
มันวาร์ปอะ
อีกอีตัว
ตัวเดียวเหลือตัวเดียวแล้ว ไม่อยู่ช่วยกันเนาะ
ชุบอยู่ ช่วยพี่มานัด
ก็ลงไป ตรงไหนอะ
นี่ในบ้าน น็อก
Taking fire! Faster, faster, faster! Watching this direction. Need more juice.
ชดเชยชดเชยนัดชดเชย
เออ
มันแย่งกู มันแย่งพี่อ่ะไอไอไอตัวเนี้ยมันแย่งพี่อ่ะไอตีเนี้ย
ฮะ เออเห็น
โคตร อื้อหือ
แม่งตก ยิงมาตกเดี๋ยวหรอ
Replicators on the way, amigos.
หื มมันไส้ชิบหายเลย <laughs> แล้วฮาด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนโอ้ยตีนั้นแน่ๆเลย โดนอีกแล้วเนี่ย
ใช่ตีนั่นแหละ ว่างั้นแหละ เฮ้ยเห็นแล้ว
เบาเบาเบาๆ
อยู่อยู่อยู่หน้า อยู่หน้าเลย
โอเค
Contact with target.
หน้าพี่เลย เฮ้ยเฮียโดน
ก็แตก
ปั๊ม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 
ก็แตกก่อนนะก็แตกนะกับฟ้ากับฟ้ากับฟ้า
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
โอเคโอเคโอเคไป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 
ป๊อก
แต่มันน็อกตรงไหนนะ
ข้างหน้าข้างหน้า ผมช่วย แท็ก
Reloading.
Reloading.
โลแล้วพี่
สวย
น็อก
Ten seconds.
ปั๊ม
Charging on my shield.
ต่อเลย
Spotted me. I'm taking shots.
Reloading.
โลโลโล
Reloading.
น้องหนึ่ง ก็แตกแล้วพี่สวย
โอ้ โอ้นัดเกือบตายแล้ว
Recharging my shield.
พันเก้าเลยพี่
นัดเอ้ย
Coming in.
พันเก้า โคตรไว
พันแปดอยู่เลยพันแปดอยู่เลย
รูดแป๊บเดียวตาย ขนาดไม่มีแม็กไลท์นะเนี่ย
นี่ไงพี่เต็มเลยเนี่ย <laughs>
แม็กไลท์ผมไม่มีหรอก
ตึกมั้งข้างบนมั้ง
เห็นแล้วแล้วไอ้เหี้ยไม่ถึง
นี่นี่นี่
Someone's out there.
นั่นนั่นนั่นไปเลยไปเลย ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ตรงนี้แถวนี้แถวนี้ผมเห็นอยู่
ใช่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 เห็นแล้วแล้ว
นี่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  โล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 เข้ากับแตก
ยี่สิบ
ว้าย ว้าย
ข้างบน
Throwing jump pad.
เอาแม่งลง
พี่ช่วยหน่อยพี่ข้างล่าง พี่ต้องออกก่อนพี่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 ออกมาแล้ว
น้อง น้อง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 
Down that one.
ข้างล่างสองตัวพี่
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
Charging on my shields.
Throwing Arc Star. Need to recharge my shield.
Reloading.
ลองข้างหลังนะพี่ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนพี่
Shooting at me? It's gone. That one's out for the count.
Nice.
น็อกโอ้ยเกือบตาย
Down that one. Charging shields. Come on, come on.
Reloading.
พอกับแตก
ตาย
สวย
Reloading.
ก็ก็
That was the last of that squad.
มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่
ไปไหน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 
ข้างบนเข้าเข้าเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง
เฮ้ย
Ring's not too far. forty-five left.
เฮ้ยตื่นเต้น ไม่ตื่นเต้นหรอกไม่
Medkit here.
ไม่ได้เก็บของเลยที ประเด็น
เออ
Rings around the corner and we've got thirty seconds.
เอาไอ้เคเบิลกันปะ
เวอร์เลย
แต่พี่แมวนะ
เฮ้ยมันยิงกันอยู่
โอเคโอเค
เฮ้ยมันมันเก็บระดับไปแล้ว พี่พี่มามาตึงนี้มาตึงนี้ มันอยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียว
Jet
ทิ้งนั้นเลยเหรอ
เออ
ตกตัวไอ้เหี้ย ลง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 ก่อนลงก่อนพี่
น็อกแล้ว
Down that one. Charging up my shields.
นัดออน
ก็แตก
ขึ้นมาตัวนึง
โลโลโลตัว โอ้เวทโลพี่เวทโลมาก
โอเคโอเคโอเค
ชั้นสามชั้นสาม ชั้นสามไม่รู้ชั้นสามไม่รู้พี่
Reloading.
ปั๊มเลยปั๊มเลย
Faster, faster, faster.
พี่พี่ออกมาก่อนออกมาก่อนอีกตีมาอีกตีมาอีกตีมา
Taking fire.
ตีมาแล้วพี่ ไปไปก่อนไปก่อน เออคิววี่เออ ปิก้า โอ้ยเหี้ย
Charging shields.
ของแปดแล้วจะสามพันแล้วอีกแล้ว
It's go time. Getting health back.
บอกจริง
Squad is my dog. One squad left versus little old me.
โอ้โห
Inside the ring. Good, it's a good run.
เชิด
สองพันเก้า